ต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านปลาดาวนะครับ ที่ตอนนี้เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายของรายการแข่งขัน World Best School Prize แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าจากการแข่งขัน 80 ประเทศนะครับทั่วโลกเราติด 1 ใน 10 แล้ว แล้วโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพวกเราชาวไทยนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านปลาดาวเนี่ยก็มีความโดดเด่นในการผลิตนวัตกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับ ไม่ว่าการจัดการเรียนการสอนจากการถอดรหัสของปัญหานะครับนำมาสู่การเรียนการสอน และในโอกาสนี้นะครับ อยากจะขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศช่วยกันนะครับ ช่วยกันโหวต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 นะครับโหวตให้กับโรงเรียนบ้านปลาดาว ซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆที่เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายในการประกวดครั้งนี้ช่วยกันโหวตนะครับ